1,000 บาทก็คือ gift voucher นะใจตัวเองครับ ได้500 บาท ครับ
แล้วก็ได้รู้ถึงปัญหาสุขภาพร่างกายนะคะ
กล้ามเนื้อเป็นอย่างไรไขมันเป็นอย่างไร
จะมาฟังเรื่องของผลการวัดนะครับ ขอเกริ่นก่อน ก็เป็นค่าน้ำหนักใช่ไหมว่าเราได้ 50 คูณน้ำหนัก 50 เท่าเดิม แต่มวลกล้ามเนื้ออาจจะเพิ่มขึ้นเลยนะครับ ตั้งแต่องค์ประกอบของร่างกาย การวิเคราะห์กล้ามเนื้อความสมดุลของร่างกาย แนวทางการควบคุมนะครับที่มีอยู่ในร่างกายออกมาด้วยนะครับ ว่ากล้ามเนื้อลายก่อนก็ได้ครับ ตรงนี้ภาพนี้นะครับก็คือที่เป็นกล้ามเนื้อที่ทำให้เราเกิดที่เป็นค่า BMI อันนี้ก็จะมีบอกให้โดยปกติเช่นเดียวกันเป็นสิ่งที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ลองดูนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ มีเปอร์เซ็นต์ไขมันเท่าไหร่
กรุณามาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมแดนสะบัดวัด BMI ให้สุขภาพดีหรือ Happy Workplace 8 ประการนะครับ โดยส่งเสริมให้นักศึกษาและบุคลากร
กิจกรรมแดนซ์สะบัดวัด BMI ให้สุขภาพดีสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพการดำรงชีวิตของทั้งนักศึกษาขอเปิดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้แดนซ์สะบัดวัด BMI ให้สุขภาพดีดีณบัดนี้ครับ
ยกมือขึ้นมา สวยๆเลย ขอเสียงพี่น้องชาวราชภัฏ Phetburi หน่อยจ้า ยกมือไปยกไปยกไปยกไปขวาซ้ายขวา ซ้ายขวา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 ซ้าย ยกมือสูงตบมือมา ไปเลยนะคะ นี่ซ้อมอยู่เนาะซ้อมอยู่เนาะ ซ้อมอยู่นะ พร้อมนะ5 6 7ไป1 2 3 5 6 7ถอยหลังลง แตะ เดินหน้าตรง ดันสะโพกขึ้นเลย ขอเสียงพี่น้องชาวราชภัฏ Phetburi หน่อยจ้า เยี่ยมโยกไปหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดถอยลง เอ๊ะ เอ๊ะมือมา หมุนตัวเลย ยาวไปหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดถอยหลังลง โยกอยู่กับที่โยกอยู่กับที่และเดินหน้ายกแขนขึ้นเลยค่ะ สวยงามหมุนตัวเลย ไปหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ด พร้อมเพรียงมาก สวยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม